บันทึกรัก หน่วยปราบมารต้าถัง ตอนที่ 55 สูงสุด ย่อมคืนสู่สามัญ วันนี้ทั้งด้านในและนอกเมืองฉางอันมีผู้คนล้นหลามชาวบ้านนับล้านรวมถึงนักท่องเที่ยวจากแถบกวนจงลั่วหยาง ตลอดจนปาสู่ต่างมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงแห่งต้าถังเฮ่าจิงพันปี แห่งนี้เนืองแน่นไปด้วยผู้คนตรอกซอกซอยน้อยใหญ่ทั้งด้านหน้าด้านหลังล้วนแขวนภาพสัตว์วิเศษแทนความหมายว่าอายุยืนอักษรโซ่ที่หมายถึงอายุยืนและอักษรฟู่มงคลปรากฏทั่วทุกหนแห่งตลอดเส้นทางมีเสียงเคาะเกราะตีระฆังบางคนก็โปรยเงินบางคนก็หุงหาอาหารทั้งสองฟากของถนนจูเช่ มีร้านอาหารมาตั้งแผงเรียงรายแจกจ่ายให้ชาวบ้านดื่มกินได้เต็มที่โดยมีราชสำนักเป็นผู้สนับสนุน ปาสู่คือพื้นที่บริเวณแอ่งซื่อชวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเห่าจิงพันปีบริเวณเมืองฉางอันในอดีตเคยถูกตั้งเป็นเมืองหลวงในสมัยราชวงศ์โจวโดยมีชื่อว่าเห่าจิง หงจิ้นถูกเบียดเสียดจนแทบเดินไปข้างหน้าไม่ได้กว่าจะมาถึงจุดนัดหมายกับหลีป่ายและหลี่กุยเหนียงที่วัดต้าฉือเอินก็อยู่ในสภาพเหงื่อท่วมตัวแล้วในวัดต้าฉือเอินเองก็มีพิธีกรรมอันยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเสียงสวดมนต์ถวายพระพรดังไกลถึงขอบฟ้าหาเจอสักทีหงจิ้นบนไม่เช้าเกิดเรื่องนิดหน่อยครับก็เลยไม่ได้จองที่ หลังจากนี้สักพักจักรพรรดิหลีหลงจีก็จะเสด็จพา หยางอี้หวนมารับการถวายพระพรจากราษฎรที่บริเวณหน้าวัดต้าฉือเอิน ทว่าจุด พระที่นั่งอยู่ข้างประตูวัดถูกผู้คนมาจับจองไว้ที่รายล้อมหนาแน่นจนไม่เหลือที่ยืนแล้วไม่เป็นไรหลี่กุ้ยเหนียนพูดยิ้มยิ้มพี่ไทไปของเรามีที่นั่งพิเศษตามเราตามเขาไปก็พอ หลี่ไปยังคงไม่ส่างเมาส่งเสียงอืมในลำคอพลางเหลียวซ้ายและขวาอะไรนะอ๋อใช่ใช่เราไปพบเจ้าวัดกันเถอะ หลี่ไปดันทหารยามพ้นทางตะโกนเข้าไปข้างในวัดภิกษุในวัดต้าฉีเอินรู้จักหลี่ไปพอเห็นแล้วทำหน้าตกใจและรีบเชิญให้เขาเข้ามาแต่เท้าไถ่ไปทำไมมาอยู่ที่นี่เวลานี้ล่ะไม่เข้าวังหรอกเหรอหลี่กุ้ยเหนียนใต้ซือก็ด้วยเชิญทางนี้เถอะ ตอนแรกของจิ้นยังกังวลว่าทหารหกกองพลจะสร้างปัญหาแต่ปรากฏว่าใบหน้าหลีไปหลี่กุ้ยเหนียนใช้การได้ดีกว่าอะไรทั้งสิ้น เพียงครู่เดียวก็เข้ามาในวัดต้าฉือเอินได้ก็ถือพัดจีบปิดบังครึ่งใบหน้าพลางจับแขนเสื้อหลีไปตามเข้าไป เจ้าอาวาสกำลังยุ่งจนหัวหมุนด้วยความกังวลว่าจะรับเสด็จไม่รอบด้านพอ จึงไม่มีเวลามาสนใจพวกเขาไม่นานนักสามเณรรูปหนึ่งก็มาเชิญพวกเขาทั้งสามขึ้นไปนั่งบนชั้นสามของหอพระคัมภีร์ซึ่งสามารถมองเห็นพระพาได้พอเหมาะพอเจาะพอเหมาะพอเจาะไม่มีสิ่งใดบดบังปีศาจหลีฮือกระโดดลงมาแล้วบอกว่าข้าเคยมาที่นี่ เมื่อครั้งที่เฉียนจ้างใต้ซือมาเทศนาปีศาจหลีฮือก็อยู่ที่ใต้แท่นบูชาหงจิ้นกับมันพากันมาเกาะลูกกรงหน้าต่างมองลงไปข้างล่างอย่างอยากรู้อยากเห็นแล้วเราต้องทำอะไรต่อหลี่กุ้ยเหนียนถามจัดการปีศาจปกป้องกุ้ยเฟยกับฝ่าบาทหงจิ้นตอบหลีไปร้องอ้อได้ถามว่าปีศาจหรือปีศาจอะไร ปีศาจหลี่ฮือร้องไวๆวันนั้นคุยแผนการตั้งมากมายท่านไม่เคยฟังสักคำเลยงั้นเหรอ ท่านไม่ได้ฟังสักคำเลยงั้นเหรอหลีไปยังคงจิตใจล่องลอยคิดถึงเรื่องอื่นขณะพูดว่าข้าเมาแล้วละเอาเหล้ามาเอาเหล้ามาในวัดห้ามดื่มสุราปีศาจหลีฮือร้องบอก ปีศาจหงจิ้นพูดอย่างไม่พอใจทำไมถึงพูดจาแบบนั้นกับพี่ไทยไปล่ะจากนั้นรีบพูดเกลี้ยกล่อมพี่ไทยไปขออภัยด้วยนะขอรับดูเหมือนว่าวัดต้าฉือเอินจะดื่มสุราไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลีไปเอ๋ยแค่อย่าดื่มในพระอุโบสถก็พอข้าดื่มได้ หงจิ้นจำใจต้องหยิบสุรามาให้เขาและบอกว่างั้นข้าจะช่วยอธิบายท่านสักครั้งก็แล้วกันไม่ต้องรอกหลีไปสายมือพลางว่าอีกประเดี๋ยวถึงคราวลงมือแค่เรียกข้าก็พอเจ้าชี้ตัวไหนข้าก็จัดการตัวนั้น หงจิ้นดีดนิ้วดังเปาะที่แท้เป็นปีศาจเคยเจอในลู่หยางนั่นแหละหลี่จิงหลงบอกว่าท่านทั้งสองเป็นคนโปรดของฝ่าบาทถึงจะสงสัยอย่างไรก็สาวมาถึงตัวพวกท่าน จังหวะหงจิ้นมองออกไปจู่ๆก็เห็นประกายแสงท่ามกลางฝูงชนเขารีตามองจึงรู้นั่นคือสัญญาณชิวหยงซือทุกคนต่างเตรียมตัวพร้อมแล้วเอาละเอาละหลี่กุ้ยเหนียนยิ้มแย้มเช่นนั้นก็ตามนี้ที่เหลือทำตามที่น้องชายว่าเลย หงเจิ้นรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเหมือนกันหลีไปกับหลี่กุ้ยเหนียนล้วนเป็นคนที่เขาศรัทธาอย่างยิ่งไม่นึกว่าหลี่จงจะรู้ใจจัดให้เขาเข้ามาอยู่กลุ่มเดียวกันจุดสูงสุดชีวิตก็อยู่ตรงนี้แล้ว แต่พอคิดถึงสถานการณ์ของหลี่จิงหลงขึ้นมาเขาก็อดกังวลไม่ได้ ตอนนี้ใกล้ถึงช่วงเที่ยงวัน ณ วัดชิงชิ่งมีเสียงเคาะระฆังทหารหกกองพลหลั่งไหลออกมาราวกับน้ำบ่า เปิดทางให้กับองค์จักรพรรดิ พอประตูวังเปิดออกราชรถสีทองและมรกตเรืองรอเคลื่อนออกมาอย่างงดงามประหนึ่งภาพวาด ชั่วขณะนั้นเหล่าอาณาประชาราษฎร์ต่างส่งเสียงแซ่ซ้องถวายพระพรดังสนั่น หงเจิ้นรีบวิ่งไปดูที่บานหน้าต่างอีกฝั่งของหอพระคัมภีร์ได้ยินไหมหลีกุเหนียนถามขึ้นมา หงเจิ้นเอ๊ะได้ยินอะไรหลีไปส่งเสียงในลำคอว่าอืมหงเจิ้นยังไม่ทันเข้าใจว่าต้องการฟังสิ่งใดหลีไปหลีกุเหนียนก็ยิ้มเหมือนรู้กัน ไม่รู้ทำไมหนอบรรยากาศงดงามละลานตาเช่นนี้จึงมีกลิ่นอายอัปมงคลแฝงอยู่หลีไปเอ่ย หลีกุ้ยเหนียนส่งสายตาหลีไปไม่ต้องพูดต่อหลีไปกลับทอดถอนใจนั่งแต่วันนั้นที่หยางกัวจงฝนหมึกให้ข้าเกาหลีซื่อถอดรองเท้าให้ข้าต้นไม้จินหัวลวกกระดูโรยราลงไปทุกทีได้ยินอะไรเลยหงจิ้นยังไขข้อสงสัยอีกอย่างไม่ได้ปีศาจหลีฮืออธิบายเขาอย่างเคร่งขรึมท่านฟังสิว่าพวกเขาเรียกแต่ฝ่าบาทไม่เรียกกุ้ยเฟย ยามราชรถเคลื่อนผ่านถนนจูเช่ชาวบ้านต่างขานเรียกฝ่าบาทฝ่าบาทแทบไม่มีใครเรียกกุ้ยเฟยเลยเหล่าขุนนางราชสำนักโปรยเงินและอาหารไปทางกลุ่มคนหงเจี้ยนนึกอยากรู้ขึ้นมาว่าพวกเขาโปรยขนมหยาดเหงื่อแรงงานราษฎรไปให้ชาวบ้านด้วยหรือไม่สกุลหยางทำให้สวรรค์เคืองคนแขนหลี่กุ้ยเหนียนเอ่ยในหกกองพลเองมีข่าวไม่พอใจสกุลหยางมานานแล้วเพราะเรื่องเบี้ยหวัดหรือหงจิ้นจำได้ว่าเคยได้ยินหลี่จิ้งหลงบอกว่าหยางกัวจงเบียดบังเบี้ยหวัดของหกกองพลไปเป็นจำนวนมากส่วนคนสกุลหยางก็ระรานฝ่ายกองทัพมาเป็นเวลานานไม่ใช่แค่เรื่องเบี้ยหวัดหรอกหลี่กุ้ยเหนียนเอ่ยข้าวของเครื่องใช้ของสกุลหยางล้วนแลกมาด้วยชีวิตของหกกองพลสกุลหยางช่อฉนเงินค่าแรง บ่าวรับใช้ในจวนก็ไปขืนใจภรรยาทหารที่เป็นม่ายและยึดฉวยทรัพย์สินเงินทองทำแต่เรื่องเลวร้ายทั้งนั้นหลี่ไปพูดอย่างสะเทือนใจสังหารพ่อแม่ขืนใจลูกเมียล้วนก่อแค้นไม่อาจอยู่ร่วมใต้ฟ้าเดียวกันบัญชีนี้ย่อมต้องถูกชำระสะสางในเร็ววันหลี่กุ้ยเหนียนทอดถอนใจพลางส่ายหน้าและส่งสายตามองหงจิ้นหงจิ้นพยักหน้าเข้าใจว่าไม่ต้องเอ่ยเรื่องนี้ต่อหน้าหลี่ไปอีก ประเดี๋ยวเขาจะดื่มจนเมามายและเผลอพูดเรื่องเสี่ยอี้ต่อหน้าพระพักตร์ทำให้แผนหลี่จิงหลงล้มเหลว พอผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองท่านพูดเช่นนี้หงจิ้นก็พลันรู้สึกถึงบรรยากาศเลวร้ายเช่นเดียวกันราวกับว่าภาพคึกคักมีชีวิตชีวาตรงหน้าเป็นแค่งานฉลองครั้งสุดท้ายก่อนบ้านถล่มเหมือนจังหวะร่ายรำงิ้วที่เร่งเร็วขึ้นช่วงท้ายการแสดงก่อนจะปิดฉาก สรรพสิ่งถึงคราวสิ้นสุดก็มักมีบรรยากาศเช่นนี้ท่ามกลางความไพโรจน์รุ่งเรืองกับ แทรกซ้อนสัญญาณบอกเหตุว่าสิ่งสวยงามไม่คงอยู่นานนัก แสงแดดแผดร้องอย่างอี้หวนกับเหล่าพี่น้องนั่งอยู่ในราชรถที่แล่นผ่านถนนจูเช่ฝูงชนจำนวนมากคลาคล่ำตามหลังบัดนี้บรรดาพระสนมของหลีหลงจีแต่ละนางแต่งองค์ทรงเครื่องครบชุดเขียนคิ้วทาปากสวมเครื่องประดับล้ำค่าทั่วร่างกระโปรงบางซ้อนทับหลายชั้นประดับปิ่นพู่ระยาทั่วศีรษะห้อยหยกและสวมต่างหูกระดองเต่างามประณีตชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหล่านี้รวมกันแล้วหนักไม่ต่ำกว่า 5-6 จิน หานกัวผู้เหรินกัดริมฝีปากพลางบ่นว่าร้อนจริงๆเลยอดทนไว้เถอะหยางกัวจงสอดสายสายตามองรอบด้านอี้หวนยังใส่มากกว่าเจ้าอีก หมู่สตรีเหงื่อไหลใครย้อยแป้งพันหน้าเริ่มชื้นเหนียวแม้กระทั่งหลีหลงจีเองก็แทบทนไม่ไหวตลอดทางหยางอี้หวนรักษาใบหน้ายิ้มแย้มจนกระทั่งยินโกนจากในฝูงชนว่าหญิงแพทย์สยาธรรมชาติล่มจมปีศาจร้ายทำลายต้าถัง ใบหน้านางพลันเปลี่ยนสีฉับพลันในฝูงชนเกิดความกระหนขึ้นมาองค์ราชาหลีเฮิงที่ขี่ม้าอยู่ข้างหน้าหันกลับมามองหาตัวการแต่พลผู้นั้นพอตะโกนเสร็จปลบหายเข้าไปในกลุ่มชาวบ้านแล้วหลีหลงจีกริ้วจัดจะไล่ตามแต่อี้หวนกลับส่ายมือเบาๆบอกพระองค์อย่าวู่วาม หลีหลงจีทรงเห็นว่าจะทำเสียฤกษ์ดีในวันนี้ไม่ได้จึงผ่อนลมหายใจยาวหยางอี้หวนพูดยิ้มยิ้มว่าฝ่าบาทหม่อมฉันพอใจกับงานที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้มากเพคะพวกอันธพาลคงอิจฉาริษยาจึงพยายามก่อเรื่องไว้หลังจากนี้ค่อยสืบสาวราวเรื่องก็ยังไม่สาย จะต้องทำให้หมดสนุกด้วยละเพคะ จินคือหน่วยวัดน้ำหนักของจีนเท่ากับประมาณครึ่งกิโลดังนั้น 5-6 จินเท่ากับ3 กิโลกรัม1 จินก็ครึ่งกิโลเนาะที่หลงจีจำต้องยอมเลิกราขบวนราชรถแล่นผ่านถนนสายหลักเลี้ยวผ่านวัดฉือเอินชาวบ้านทั่วเมืองฉางอันต่างเบียดเสียดคับข้างอยู่บริเวณหน้าประตูวัดหลี่จิงหลงเดินทะลุตรอกมาถึงหน้าจวนทหารค่ายทหารอันซีท่ามกลางแดดแรงกล้าภายในจวนเคว้งคว้างว่างเปล่าอันลู่ซานกับพวกลูกน้องต่างออกไปที่วังสิงชิ่งเพื่อร่วมงานเลี้ยงฉลอง3 วัน 3 คืนของหยางกุ้ยเฟย ระยับแดดทอดลงเป็นเงาทำให้จวนค่ายทหารอันซีคล้ายบิดเบี้ยวกลายเป็นดินแดนแห่งความตายประตูใหญ่เปิดแง้มอยู่หลี่จิงหลงยืนอยู่ใต้แสงแดดยามเที่ยงวันเงาใต้เท้าสั้นกดเหงื่อไหลลงข้างแก้มหยดลงพื้นติ้งติ๋ง บนประตูจวนมียันไร้รูปขวางอยู่หลี่จิงหลงรู้ว่านั่นคืออาคมกระ หมวดสุญญตา เหมือนกับอาคนจิ้งจอกเก้าหางกับวานเจียที่อยู่ลั่วหยางใช้ว่าผ่านประตูนี้เข้าไปสิ่งเราตนอยู่คือแดนสุญญตาที่เหล่าปีศาจสร้างขึ้น ดีที่ก่อนมาหลี่จิ่งหลงเตรียมการไว้พร้อมแล้วแต่ตอนที่เขากำลังจะก้าวไปกลับมีเสียงดังจากข้างในว่าทิ้งกระบี่ปัญญาไว้ข้างนอกหลี่จิ่งหลงปลดกระบี่มาวางพิงข้างประตูยกมือข้างหนึ่งขึ้นขณะก้าวผ่านข้ามช่องประตูไปเกิดเสียงดังวิ่งพร้อมกับแสงสว่างวาบส่งเขาตรงไปยังโลกอีกใบหนึ่ง เสียงอึกทึกภายนอกค่อยๆเบาลงโม่รึเกินในชุดเกราะสีดำและสวมหมวกเกราะสะพายกระบอกลูกธนูเดินผ่านตรอกเล็กๆสายหนึ่ง คราวนี้คิดจะเอาชีวิตใครอีกละลู่สวีโผล่มาในตรอกกระทันหันขวางทางโม่รึเกินไว้ โม่รึเกินสีหน้าง้ำลงขณะจ้องลู่สวีเขม็งลู่สวีมือเปล่าเขายกนิ้วขึ้นมาหักข้อศอกเสียงดังป๊อก ถ้าข้าเดาไม่ผิดลู่สวีพูดเนิบเนิบเป้าหมายครั้งนี้หงจิ้นใช่หรือไม่ใช่แล้วเสียงโม่ระเกินแหบพร่าและต่ำเบาลืมแล้วหรือว่าข้าพูดไว้อย่างไงเจ้าไม่ยอมให้ใครแตะต้องเขาแม้แต่ปลายเส้นผมโม่ระเกินพูดเสียงเข้มข้าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกเจ้าสองคนถึงได้ดูห่วงใยกันนักหนาท่านไม่เข้าใจหรอกแต่ต่อให้ท่านล้มข้าได้ก็ใช่ว่าเป็นคู่ต่อสู้ของหงจิ้น อย่าลืมสิว่าใครเป็นคนลากเจ้ากลับมาจากตุนหวงโม่รึเกินพูดเสียงหนักตั้งแต่วันนั้นข้าก็ตัดสินใจแล้วว่าต้องประลองกับท่านสักครั้งหนึ่งดูถ้าว่าหากไม่เด็ดขาดสักทีท่านก็คงจะไม่ยอมสยบสินะโม่รึเกินพูดเยาะเจ้าก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ข้าเหมือนกันงั้นมาพนันกันไหมล่ะลู่สวีเสียงแข็งถ้าแพ้ท่านต้องตามข้าไปแล้วถ้าข้าชนะล่ะโม่รึเกินพูดอย่างมั่นใจแล้วแต่ท่านบงการเลย ลู่สวีพูดพลางยกมือซ้ายขวาขึ้นตั้งท่ายืนปักหลักมั่นสันมือตั้งเฉียงชักมือขวากลับเอ็นตัวไปทางโม่รึเกินเล็กน้อยพูดอย่างจริงจังว่าลงมือเถอะห้ามใช้ธนูนะโม่รึเกินสองมือกำหมัดไขว้ขวางหน้าอกกลางขาหนึ่งไปด้านหลัง รองเท้าล่าสัตว์เสียดสีกับพื้นจนฝุ่นตลบขึ้นมาโปรดชี้แนะด้วยโม่ระเกินพูดอย่างเย็นชาจากนั้นทั้งสองพุ่งปะทะเข้าหากันกลายเป็นเงาขาวและเงาดำ หลี่หลงจีกับหยางอี้หวนเสด็จมาถึงหน้าวัดต้าฉือเอินท่ามกลางหมู่ราษฎรที่มารายล้อมคับคั่งวัดต้าฉือเอินเคาะระฆังเจ้าอาวาสกับพระเถระอีก16รูปห่มจีวรเดินออกมาอย่างเนิบช้าหยางอี้หวนยกมือประนมคูเคียงคู่กับหลี่หลงจีเสียงเคาะปลาไม้สองตัวดังขึ้นป๊อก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 เมื่อพระภิกษุเริ่มสวดมนต์บริเวณรอบวัดก็พลันเงียบกริบชาวบ้านพากันคุกเข่าอย่างมืดฟ้ามัวดิน ตั้งแต่เกิดมา หงจิ้นไม่เคยเห็นผู้คนมากมายขนาดนี้มาก่อนศีรษะคนขยับไปมาแต่ว่ากลับไม่วุ่นวายแต่อย่างใดชาวบ้านเกือบ7 ใน 10ส่วนของเมืองฉางอัน ตลอดจนเหล่าตระกูลที่มีชื่อเสียงในต้าถางและชาวหูนับถือพุทธศาสนาต่างพากันหมอบกราบอธิษฐานขอพรให้แก่หลีหลงจีกับหยางอี้หวน เมื่อเจ้าอาวาสถอยจากประรำพิธีชาวบ้านทยกันลุกขึ้นหลีหลงจีกับหยางอี้หวนขึ้นไปประทับบนแท่นที่หน้าประตูวัดต้าฉือเอินชาวบ้านพากันส่งเสียงแซ่ซ้องดังกึกก้องอีกครั้งทรงพระเจริญฝูงชนแห่แหนกันมาเป็นระลอกหูเซิงพร้อมกับลูกน้องคอยประจำจุดเฝ้าอย่างระแวดระวังถึงที่สุดชาวบ้านกลุ่มละ 1,000 คนเข้ามาถวายคำนับหน้าวัดและล่าถอยออกไปอย่างไม่อาจรีรอ โดยเปิดโอกาสให้ชาวบ้านจากนอกเมืองก่อนและจะเป็นชาวบ้านในเมืองต่อจากนั้น จึงเป็นพ่อค้าชาวหูสามลัทธิเก้าอาชีพพ่อค้าไม่มีฐานันดรศักดิ์ตามด้วยบัณฑิตและขุนนางฝ่ายบุญในฉางอันที่ต่ำกว่าขั้นหกท้ายสุดก็คือฐานหกกองพลและขุนนางฝ่ายบูที่ต่ำกว่าขั้นห้าชิวยงซือตามอยู่ด้านหลังฝูงชนปลายตามมองผู้คนและกองทหารที่ราวกับผืนทะเลใหญ่ ฮั่นกัวหลันอยู่ท่ามห่างจากตนราว10 กว่าวาพา พ่อค้าชาวหูกลุ่มหนึ่งมารอโอกาสเข้าเฝ้าด้วยจนแล้วจนรอดเก๋อสู่ฮั่นก็ไม่โผล่มาเห็นได้ชัดว่าอันลู่ซานเปลี่ยนแผนแล้วยกเลิกตัวปลอมคนที่สองนี้ไปยามนี้ฉิวเฉียวฉายชี่ซึ่งมีแค่ตัวเดียวอาจจะแปลงกายเป็นจักรพรรดิองค์กรต่อหน้าคนเรือนหมื่นพลังคงไม่เพียงพอเพียงแต่ไม่รู้ว่าอันลู่ซานรับรู้หรืออย่างว่าลิงพิษกูอีกสองตัวตายด้วยมือหลีหลงจีจึงหลงไปแล้วแต่เมื่อตอนนี้ยังไม่ได้กลับฉางอันแสดงว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงลิงที่เหลือตัวเดียวจึงจำต้องฝืนมาอย่างช่วยไม่ได้ ชิวหยงซือซ่อนกระจกไว้ในแขนเสื้อแล้วสะท้อนแสงอาทิตย์ขึ้นไปมุมสูงพลางพยายามคาดเดาว่าลิงพิษกูสวมรอยเป็นหันกวนหลานคนที่กายร่างเป็นใครหงจิ้นเห็นแสงบุบภาพเบื้องหน้าหลายทีก็รู้ชิวหยงซือประจำที่แล้วจึงบอกหลีไปหลีกุ้ยเหนียนมาพวกเราไปประจำที่เถอะขอรับ ทั้งสามออกมาจากหอคัมภีร์แยกเป็นสองทางหลีไปไปทางตะวันออกส่วนหงเจิ้นหลีกุ้ยเหนียนไปทางตะวันตกต่างคนต่างเดินไปตามระเบียงลอยชั้นสองของวัดต้าฉือเอิน ปีศาจจิ้งจอกก็แปลงร่างได้ทำไมถึงยุ่งยากอย่างนี้นะหงจิ้นพูดพลางมหาร่างฮั่นเกอหลันในหมู่คน ปีศาจจิ้งจอกต้องดูดพลังจากมนุษย์ก่อนจึงจะสวมร่างแทนได้หลีกุ้ยเหนียนอธิบายแม้เผ่าปีศาจจะมีวิชาแปลงกายเหมือนกันแต่ก็ล้วนเป็นร่างที่ตายตัวมีแค่เผ่าลิงพิษกูเท่านั้นที่สามารถพื้นรายละเอียดของร่างเดิมโดยใช้พวกเส้นผมเศษเล็บของคนตายพวกมันไม่ได้แค่กายร่างเป็นคนเท่านั้น บางครั้งยังแปลงเป็นต้นไม้ใบหญ้าสิ่งก่อสร้างหรือก้อนหินได้ด้วยแต่การกลายร่างเหล่านี้ไม่มีความหมายอันใดมากนัก อีกเดี๋ยวพวกท่านทั้งคู่ต้องช่วยปกป้องฝ่าบาทกับกุ้ยเฟยนะหงจิ้นสำทับ เจ้าบอกหลายครั้งแล้วหลี่กุเหลียนอมยิ้มข้าไม่ลืมหรอกหงจิ้นออกมาทำภารกิจแบบนี้ครั้งแรกจึงรู้สึกตื่นเต้นสุดขีดเขามองไปทางประตูใหญ่ของวัดเห็นอย่างอี้หวนกะลีหลงจีที่กำลังหันหลังให้ตน ภายในวังซิงชิ่งอาไทสวมเสื้อแขนกุดและกางเกงยาวผ้าไหมผิวพรรณขาวผ่องปานหิมะใบหน้าพริ้มเพรา ภายในวังซิงชิ่งอาไทสวมเสื้อแขนกุดเกงยาวผ้าไหมผิวพรรณขาวผ่องปานหิมะใบหน้าพริ้มพราวดวงตาสีครามและเส้นผมหยักศกสีน้ำตาลอ่อนยิ่งขับให้เขาดูเหมือนน้ำนนส่วนอาสือหน้าเฉียงก็ผลัดมาใส่ชุดขันทีและโกนหนวดเคราทิ้งอาไทกระซิบว่าให้เธอหลันตัวมาไม่ดีกว่าหรือเนี่ยเขาชอบเด็กหนุ่มนะอาสือหน้าเฉียงบอกขาวๆนวลเนียนแบบนี้แหละ อาไทสมดใส่และพูดว่าข้าไม่ได้นุ่มนิ่มแบบนั้นสักหน่อยและก็ไม่ใช่เด็กหนุ่มแล้วด้วยอาไทรูปร่างค่อนข้างเพรียวผิวขาวเนียนก็จริงแต่ก็มีกล้ามเนื้อกระชับเขาบ่นว่าบทที่ให้หงจิ้นเล่นมากกว่า ระวังหลี่หลงจะบีบคอเอาอาสือหน้าสยองพูดเสียงต่ำไปเถอะเถอะเร็วเข้า เมื่อจักรพรรดิหลีหลงจีเสด็จออกจากวังการเฝ้ารักษาความปลอดภัยในวังก็เบาลงเหล่าขุนนางราชสำนักทยอยกันมาถึงบริเวณอุทยานหลวงแล้วเตรียมตัวเข้าร่วมงานเลี้ยงในช่วงพลบค่ำอันลู่ซานนั่งอยู่บนเก้าอี้ยาวสนทนากับเก๋อสู่ฮั่นพลางหัวเราะร่วนแต่ท่าทางไม่เหมือนอารมณ์สะใจที่บรรลุเป้าหมายได้เมื่อคืนก่อน อาสือหน้าสยองถือแส้ปัดฝุ่นนำทางอาไทเดินถือแส้ปัดฝุ่นนำทางอาไทเดินตัดผ่านอุทยานหลวงและยัดสุราใส่มือเขาก่อนจะถอยออกไปอยู่นอกศาลาอาไทซ่อนกริชไว้ในใต้เสื้อด้านหลังและประคองเหล้านมเดินไปคุกเข่าลงประเคนการเหล้าส่งทหารลูกน้องของเก๋อสู่ฮั่นทหารรินสุราให้ผู้เป็นนายระหว่างเก๋อซือฮั่นพูดคุยกับอันลู่ซานก็ยกขึ้นจิบทานันหน้าสีหน้าก็เปลี่ยนตะโกนไปข้างนอกว่าใครเอาเหล้านี้มา เหล้านมนั้นมีกลิ่นบูดเดิมเก๋อซูฮั่นเป็นคนโมโหร้ายอยู่แล้วตอนนี้ถึงขว้างกาสุราออกไปทันทีอาซือหน้าเฉียงอยู่ห่างไปกุมมีดบินมือสั่นมองดูอาไท่ถูกจับตัวเข้าไปในศาลาไม่นานนักก็ยินอันลู่ซานเบิดเสียงเราะดังลั่นเอาเถอะเอาเถอะอันลู่ซานพูดวันนี้เป็นวันดีใหญ่ต้องโมโหโทโสแม่ทัพเก๋อซูถือว่าข้าขอแล้วกันนะ อาไทคุกเข่าอยู่บนพื้นตัวสั่นระเล็กถูกเหล้าสาดใส่ทั้งตัวเปียกเชื้อตั้งแต่แผ่นอกจนถึงกางเกงตัวบางสายผูกเอวแนบไปบนต้นขาผิวใต้ร่มผ้าโผล่วับแวมตอนนี้ภาพกึ่งเปลือยก็ว่าได้เงยหน้าขึ้นมาสิอันลุซานพูดกับอาไทชื่ออะไรเหรออาไทเงยหน้าขึ้นช้าๆลูม่านตาเขาใส่ยาไว้จึงเปลี่ยนสีฉายรัศมีสีทองสุกสกาวผิวพรรณเนียนขาว เรียวคิ้วเล็มตกแต่งมาอย่างตั้งใจ เรียวคิ้ว เล็มตกแต่งมาอย่างตั้งใจแม้รูปร่างชายหนุ่มแต่ดวงหน้าดั่งตุ๊กตานั้นยังคงทำให้อันลู่ซานหวั่นไหวเก๋อสู่ฮั่นพ่นลมออกจมูกอย่างร้ายกาจเขารู้ความชอบพิประหลาดอันลู่ซานดีจะลุกขึ้นเอ่ยข้ามาเดินเล่นหน่อยนะ ทหารที่เหลือต่างลุกขึ้นเดินตามเก๋อสู่ฮั่นออกไปอันลู่ซานเอ่ยว่าไม่ส่งละตอนเย็นข้าค่อยดื่มเหล้ากับท่านแม่ทัพพอเก๋อสู่ฮั่นออกไปโดยอันลู่ซานฉายแววชั่วร้ายแวบหนึ่งยังคงยิ้มอย่างสบายอารมณ์ยื่นมืออวบหนาออกไปเชคางอาท่ายขึ้นแล้วถามว่าเจ้าเป็นคนเซอร์โมเหรอเข้าวางมาได้อย่างไรล่ะ อาไทจงใจบีบเสียงเล็กลงเดิมทีเสียงเขาก็ใสกระจ่างอยู่แล้วยามนี้พอเอื้อนเอ่ยอย่างอ่อนหวานยิ่งไพเราะมากขึ้นวันนี้เป็นวันมงคลใหญ่ของกุ้ยเฟยท่านหลินจุนส่งพวกข้าเข้าวังมาแทนของขวัญภาษาฮั่นของอาไทตั้งใจฟังดูไม่คล่องแคล่วไม่จุดผิดพลาดอันลู่ซานเห็นเขาตัวกันเดียวก็ยิ่งไม่ระแวงระวังใดๆ ใจพะวงแต่เรื่องการจัดการนวต้าสือเอินมากกว่าเขายิ้มแย้มพูดว่าที่จริงเหล้านี้ก็ไม่ได้รสชาติแย่ขนาดนั้นสักหน่อยพูดไปมือก็โอบเอวอาไทมาอย่างไม่เกรงใจแลบลิ้นอวบหนาออกมาจะเลียนหน้าท้องของเขาอาไทไม่คิดไม่ฝันว่าเจ้าคนนี้จะกักขะได้ถึงเพียงนี้ขนลุกซู่ขึ้นมาทันใดอาสือหน้าสยงยืนมองอยู่ไกลๆด้วยสีหน้าซีดพลางอุทานในใจว่าไม่ได้การแล้วเพราะมืออันลุซานจับเอวอาไทนอนห่างจากเกล็ดที่เขาเสียบด้านหลังเอวเพียงนิดเดียวเท่านั้น จบตอน